สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 15 ธันวาคม 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 4 กับ 7 แต่เราจับ 4 กับ 7 ให้นะ 40 41 42 45 47 49 70 71 72 74 75 79 ถ้า 2 ก็ 20 21 24 25 27 29 นะ 5 กับ 50 51 53 มันมาแต่เริ่มต้นกับตัวท้ายๆแค่นั้นเลยนะ 142 271 742 475 นะคะ ทุกตัวนะเริ่มต้นแต่2 0 2 2 0 2 1 5 0 5 1 เนาะต่อไปบ่าย 6 กับ 9 4 กับ 2 6 0 6 2 6 3 6 4 6 9 9 0 9 1 9 2 9 3 9 9 4 9 6 นะ ถ้าเป็น 2 ก็ 2 0 2 1 2 2 2 4 4 ก็ 4 0 4 1 4 2 4 6 4 7 4 9 3 ตัวก็ 6 9 3 4 6 9 6 2 4 2 6 0 9 2 6 นะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ 2 กับ 4 เหมือนกันต่างกัน 6 กับ 9 7 กับ 5 แค่นั้นเนาะ 7 6 9 4 2 6 5 7 9 โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ